โอเค ถ้าเราเจอสูตรนี้นะครับ เจอสูตรนี้ พี แอล ตัวนี้ทำยังไง พี แอล ตัวนี้คือเป็นคล้ายๆกับตัวเมื่อกี้เลยครับ คล้ายๆกับตัวเมื่อกี้คือมันจะมี มันจะมีเขาเรียกว่าด้านที่ผิดเนี่ยอยู่ ด้านที่ผิดอยู่สองด้านเนาะ มันจะมี two flip มี two flip แล้วก็ตัวตำแหน่งมันผิด ตำแหน่งเนี่ย ถ้าเรามองจากด้านบนจะเห็นว่าอันนี้จะแตกต่างคือมันจะเป็นทวนเข็มนาฬิกา ตำแหน่งมันจะทวนเข็มนาฬิกานะรอบเนี้ย ทีนี้เนี่ยเจออย่างนี้ทำยังไง ถ้าเจออย่างนี้ครับหันลูกให้ถูกก่อน เริ่มจากการหันลูกให้ถูกคือ เหมือนเดิมครับหน้าอ่ะจะมีตำหนิหนึ่งตัว ตัวชิ้นเอ็ดหนึ่งตัวนะครับ แล้วด้านซ้ายมือก็จะมีตำหนิหนึ่งตัวนะ ส่วนด้านขวามือเนี่ยจะมีตำหนิสองตัวอย่างนี้นะ หันลูกอย่างนี้ หันลูกนี้แล้วเล่นตามสูตรนี้ได้เลยนะครับ เล่นให้ดูก่อน อ่ะ นี่ ให้ตามสูตรนี้ได้เลยเป็น อ่า L L U R U prime R prime แล้วก็ L prime ครับ ทีนี้ก็จะได้ตัวสูตร พี แอล ตัวนี้มาแล้ว ใช่ไหมง่ายสาม move เอ้ย นี่สาม move หก move เองนะเดี๋ยวเซตสูตรนี้อีกรอบหนึ่งนะครับผม